วันนี้เรามาเที่ยวที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่งเรือชมธรรมชาติกลางป่า ที่อุดมสมบูรณ์ ลงไปเล่นน้ำ จุดที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นน้ำ ทำให้บ่อน้ำมีความใสจนมองเห็นตัวปลาพร้อมแล้วตามไปดูกันค่ะ
ใสมาก ทุกคนใสมาก สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดค่ะ อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็มาดูกันว่าที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดที่เขาบอกว่าเป็นโอเอซิสน้ำจะใสจริงหรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งมาถึง ตอนแรกคิดว่ามาเช้าละ แต่ที่ไหนได้ทุกคนเรามาปุ๊บที่จอดรถเกือบเต็มแล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีบริการรับฝากรถนะคะ ก็คิดค่าบริการคันละ 20 บาท เดี๋ยวพาไปดูที่จอดรถนะคะ ก็ จะเป็นแบบนี้ทุกคน ตอนเรามา ตอนแรกเราคิดว่าเป็นคันแรก ที่ไหนได้ <laughs> ตอนนี้ที่จอดรถเกือบเต็มแล้วนะคะ ก็อันนี้คิดคันละ 20 บาทจอดในที่ร่มอยู่ในสวนปาล์ม ก็บริเวณก็จะมีร้านค้า ร้านกาแฟ อย่างอันนี้ร้านกาแฟสด เมื่อกี้คุณแม่ซื้อขนมไปแล้ว ร้านกาแฟสด มุกกี้ ก็เดินเข้ามาก็ เสียงธรรมชาติ หลีดหลิงเลไล ต้นป่า เอ้ยไม่ใช่ต้นป่า ต้นยาง ต้นยาง ต้นปาล์ม ดีมาก แต่ตอนนี้เราสั่งข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศของ บริเวณร้านค้ารอบๆให้เพื่อนๆดู ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่น้ำใสจริง เหมือนที่เราดูมาในรีวิวหรือเปล่านะคะ นี่ชุด เตรียมตัวเล่นน้ำ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน อันนี้เพิ่มพลังด้วยข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ จานละ 70 บาท มีไข่ดาวด้วย ก็สั่งร้านนี้นะคะ ทำเนียบโภชนา
สำหรับสิ่งของที่สามารถ นำเข้าไปในป่าต้นน้ำได้นะคะ 1. กระเป๋าเงินขนาดเล็ก 2. โทรศัพท์มือถือ 3. กล้องถ่ายรูป 4. เสื้อผ้าสำหรับเล่นน้ำ 5. นมเด็กอ่อน ซึ่งจะต้องใส่ขวดนมเท่านั้น ก็คือของที่เราถือเข้าไปต้องถือด้วยมือเปล่านะคะ ห้ามใส่ถุงพลาสติกเข้าไปค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของอีกครั้ง
อันนี้จุดจำหน่ายบัตร ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ ก็จะมี บัตรเข้าชม สำหรับผู้ใหญ่ 30 บาท
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สองคนค่ะ
ส่วนค่าจ้างพายเดี๋ยวตัวเองตอน
ไปจ่ายตรงโน้นอ๋อค่ะ
ถูกต้องค่ะจ่ายให้กับคนที่พายให้เราได้โดยตรงเลยค่ะเดี๋ยวตอนยื่นบัตรอะค่ะตัวเองแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะว่าจ้างพายเดี๋ยวเขาจะจัดเด็กให้
ค่ะ จ้างพายได้
ผู้ตาย
สำหรับค่าบริการนะคะสำหรับเด็กคนละ 15 บาท พายเรือด้วยก็จะเป็นคนละ 50 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ค่าเข้าคนละ 30 บาท บวกค่าพายเรือด้วยก็จะเป็นคนละ
เอ้ยน่ารัก <laughs> คุณยาย
70 บาทค่ะ
<laughs> คุณยายมาเล่นน้ำ <laughs> ด้านในก็จะมีร้านขนมอีกนะคะ แต่ว่าเอาเข้าไปข้างในไม่ได้ นั่งกินได้แค่ตรงนี้อย่างเดียว เดินมาด้านในก็จะมีล็อกเกอร์ฝากของนะคะ เดี๋ยวแน่ของเราเฮ้ย ดีงามไว้เนื้อเปียกล็อกเกอร์ อันนี้ทาง เข้านะคะ ปูป่า ก็จะมีปูป่า แมลงทับสามมุมแดง นกบั้งลอกแดง โมกสยาม ทางเดินสะอาดมากทุกคน ปูป่าเจ้าถิ่น ปูป่าเจ้าถิ่น ทางเดินเป็นคอนกรีต
ทำไมอยู่นั่นนะ
อันนี้ โอ้เรือค่ะ จ้างพายเรือหนึ่งลำ เดี๋ยวไปดูกัน ทางธรรมชาติ พายเรือนะคะ
ว่าเป็นสีใหม่นะ
การจราจร การจราจรสวนกันนะคะ
อันนี้มาจากที่ไหนครับพี่
อะไรนะคะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
เนี่ยพี่กินปลาช่อนครับ
อะไรนะ ปลาอะไรนะ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ครับ
ปลาช่อนค่ะ ปลาเยอะมาก ถ้าพี่พายเองคง
น่าจะหมุนนะครับ และมีผู้ประสบภัยด้วย
เดี๋ยวเราถ่ายคนขับเรือให้ดูนะคะ นี่คนขับเรือเรา คนขับเรือ เฮ้ยแต่ส่วนใหญ่เขาก็พายกันเองนะ ไม่หมุนอยู่
ส่วนลำน้ำเงินล่าคือเขาจ้างพายพี่
ฮะ
ตอนเด็กอะเขาจ้างพายพี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อถ้าเป็นตอนเด็กๆใช่ไหม
เขาที่กล้าไปเห็นถ้าพี่เห็นเป็นเด็กๆนี่คือเขาจ้างพาย
อ๋อ เฮ้ยเก่งแล้วนะน่ะ <laughs> เก่งแล้วอ่ะ
ว่าการกี่คนครับพี่
มากันสองคนค่ะ อันนี้มันไหลไปไหนอ่ะ
มันไหลไปเรื่อยๆครับพี่ตอนออกแม่น้ำตาปีอะ
เออ อ๋อ
นี่ผมไม่ได้พายครับนี่ไหลไปตามน้ำครับพี่
เอาไหลไปตามน้ำ
แต่ตรงนี้น่าสนว่าไม่ต้องพายแล้ว
<laughs>
ส่วนลำนั้นหน้าก็นั่งพายเหมือนกันครับพี่ เรือลำนั้นหน้า
เอ้ยเออแล้วทำไมถึงเป็นเด็กๆมาพายกันอ่ะ
ก็จะได้ มันก็มีหลายอย่างไปนะคือจะให้ฝึกเด็กด้วยแล้วก็แม่เด็กติดตัวเปล่าไปนะคนที่มาทำงานที่นี่คือเขาจะไม่ติดยาครับไม่
อ๋อ อ๋อก็คือ
ยุ่งกับบุหรี่อะไรแบบนั้น
มีเวลาว่าง
ครับ
มีเวลาว่างมา
ก็จะให้เด็กๆมีรายได้เสริมอ่ะพี่นะ
อ๋อ
ครับ สวัสดีครับพี่ตาย
<laughs> ดีค่ะ ดิเราเล่นเกมไหม
อะไรครับ
เล่นเกมไหม
ใครครับ
หมายถึงเด็กๆที่นี่เล่นเกมไหมเล่นมือถือใน
มาทำงานนี้เขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ครับพี่
อ๋อไม่ให้เล่นโทรศัพท์
ถ้าเล่นแต่ตอนเช้ากับตอนเย็นครับ
อืม
ตอนเช้ากับมาทำงานกับตอนเย็นตอนกลับบ้านนะครับพี่ได้เล่น
อ๋อ
การที่มาทำงานนี้คือจะไม่ให้มากเทศเล่นเกมมากไม่ได้ติดโทรศัพท์มากครับให้มีรายได้เสริมอีกครับ
ก็เลยเป็นเด็กหมดเลย
ครับ
คนโตๆก็แค่คุมคิวให้เรา แค่ว่าเอ้ยมีแบบลูกค้ากำลังจะมาเราก็เตรียมตัวพายสลับกันพายสลับกันพาย
เป็นคิวอะพี่นะเขาได้จับคิวครับ
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นวงล้อพี่นะให้สุ่มว่าใครมา
เฮ้ยมัน
พาก่อนใกล้หมุนก่อนครับ
อ๋ออุ้ยปลาเยอะมาก อันนี้คือน้ำมันแค่นี้ตลอดไหมคะหรือว่ามันจะขึ้น
เป็นแบบนี้ตลอดปีครับ
เป็นแบบคือน้ำความสูงของน้ำแค่นี้ตลอดเลย
ครับแค่นี้ตลอดครับ
อ๋อ
จะไม่มีน้ำป่าครับพี่
เออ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  พี่คิดว่าพี่มาคนแรกนะเนี่ยวันเนี้ยพี่จอดรถปุ๊บหู
ก็ชวนธรรมดาครับพี่
<laughs> ฉันไม่ใช่คนแรก ที่อุตส่าห์มา
คนแรกเขาได้พักโฮมสเตย์ครับเขาได้จองไว้ก่อนเลยครับ
อ๋อเอาเหรอ
คนแรกคือเขาได้เข้ามาก่อนตาน้าเปิดครับถ้าพักโฮมสเตย์เขาได้ไปจองโฮมสเตย์ครับ
รู้ รู้สึก อุ้ยข้างหน้าสวยอ่ะสวยมาก
ถ้าคนที่มาคนแรกก็ได้เป็นเจ้าที่อะพี่นะว่าบางครั้งผมมา
<laughs> พี่อะเห็นว่าพี่ดูในเน็ตเปิด9 โมงใช่ไหมพี่ก็เอ้ยกะว่าจะมาถึงสัก9 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
8 โมงครับพี่8 โมง9 โมงครับ
อ๋อ
ถ้าโฮมสเตย์มาตอนกี่โมงก็ได้ครับ ถ้าโฮมสเตย์
ก็คือคนที่อยู่โฮมสเตย์มาเช้าสุด
ครับ มาเช้าสุดเลยมา6 โมงก็มีครับ
<laughs> เพราะเขามาพักที่นี่เลย
ครับส่วนใหญ่เขาที่มาเขาได้เป็นไกด์ครับหรือว่าโฮมสเตย์ครับเป็นไกด์จากฝรั่งครับฝรั่งเขาจะมาตอนเช้าครับ
อ๋อเอามาเป็นรถตู้ใช่ไหมพี่เห็นรถตู้จอดเต็มเลย
ครับ ถ้าวันสงกรานต์ผมอยากแนะนำอย่าพี่มาพี่นะคุณมาประมาณ 3,850 กว่าคนครับวันหนึ่ง
แล้ว 3,850กว่าคน
ครับวันหนึ่งครับ
ไกด์เรามีมุกนะคะไกด์หัวหน้าไกด์ หัวหน้าไกด์อายุ 13 ปีพี่ขอโทษนะพี่บอก16
13 ครับ อ๋อไม่เป็นไรพี่เจอบ่อยพี่ ผมก็ถามอายุมันนะบางคนก็บอกว่า20 กว่าพี่ผมยังไม่แก่จริง
<laughs> นี่เราพายไปถึงไหนอะ
ไปเรื่อยๆครับพี่
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ
เราจะถึงแม่น้ำตาปีไหม
ไม่ถึงครับพี่ไกลเกินไปครับ
<laughs> อุ้ยเขาก็พายเองอุ้ยฝรั่ง
ฝรั่งครับพี่
น่ารักอ่ะ สวยมาก
ภูเขานี้ก็ภูเขาน้ำลาดครับพี่
อันนี้ภูเขาน้ำลาด อ๋อ สูงมากสวยอ่ะใสมาก พี่อยากดูแต่ใน
ต้องเสียค่าเข้าครับอยู่ติดกับทั้งหมดเลยครับพี่เข้าไปได้พี่
ก็แนะนำนะคะถ้ามาก็สัก9 โมงเพราะว่าตอนนี้
ต้องวางแผนมาพี่ไอพี่นะ
11:30เริ่มจะแสบขา
มาแล้วจะดูว่าเรือลำไหนจะเลี้ยวไปฝั่งไหนพี่
ใสมาก
มันมีประมาณ
ความเย็นอ่ะนะ 25
ครับ 25 องศาครับประมาณ25 องศาครับ
ผู้พิชิตเส้นทางพายเรืออ๋อถ้าใคร
คือครึ่งทางแล้วครับพี่
พายมาถึงตรงนี้ก็คือผู้พิชิตละพายเรือได้บนภูเขา
คือมาพายเรือถึงนี่คือพายเรือเป็นแล้วพี่พายเรือเก่งแล้ว
พายเรือเป็นผู้พิชิตเส้นทางบนภูเขา
ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วครับพี่ นี่ครึ่งทางแล้วครับ ป่าต้นน้ำนี้ถูกค้นพบตั้งแต่2501ครับพี่ ถูกค้นพบครับ
2501 อ๋อ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่2558ครับตอนนี้ก็10 กว่าปีแล้ว
2558
ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ๋อ ได้ยินเสียงธรรมชาติ ชัดมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ประสบภัยด้วย
ก็คือเสียงคน
เสียงเรือ
เรือ <laughs> เสียงเรือเสียงคน
เสียงเรือเสียงคนด้วย
อุ้ยอุโมงค์ต้นไม้
เด็กมีอุโมงค์หวายเลยครับพี่
อุโมงค์ต้นไม้ อุ้ยได้ยินละ คันหนึ่งอะค่ะใช้เวลาพายประมาณกี่นาทีถ้าเหมือนเราจ้างแบบเป็น
เราจ้างพายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วแต่นักท่องเที่ยวเลยครับว่าท่านนักท่องเที่ยวที่คานมองติจะคำนวณเวลาด้วยครับว่ากี่นาทีกี่ทำความเร็วเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไปเรื่อยๆคือตอนที่พี่ไปเรื่อยๆนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
คือมอกเตก็ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งอะพี่ว่า40-50ครับตอนนี้ถ้าไปเรื่อยๆคือไปแบบไม่รีบครับ
อ๋อ
นี่คือแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับท่านนักท่องเที่ยวไม่รีบไม่มีสิ่งจำเป็นอะไรทั้งนั้นครับ
ก็คือให้ชมธรรมชาติไปแบบ เรื่อยๆเลย เอ๊ะน่ารัก
อืม
มัคคุเทศก์น้อยน่ารักอ่ะ
กิจกรรมนั่งเรือชมธรรมชาติ ป่าพรุ ความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เราเห็นต้นหวาย ต้นเฟิร์น รากไม้ น้ำในลำคลองใสจนมองเห็นตัวปลา เสียงนกร้อง เสียงธรรมชาติ ไปตลอดของเส้นทางพายเรือ ระยะทางไปกลับรวม 3 กิโลเมตร
ก็จะมีชาวต่างชาติด้วยนะ
ทางน้องเรนเล่าให้ฟังว่าจะมีเด็กๆในชุมชน
Hello. Hello. Where you come from?
Hello
ที่มา ใช้เวลาในช่วงวันหยุด
Where you come from? UK. Ukraine.
UK
มาพายเรือให้นักท่องเที่ยว
Ukraine.
ทำให้ได้รายได้พิเศษเป็นค่าขนมโดยจะใช้เวลาสำหรับ
นี่คือฟืนใบข้าวหลวงครับ
เออเฟิร์น
พายเรือรอบละประมาณ
ใบข้าหลวง
ข้าวหลวง
30-40 นาทีค่ะ
ข้าหลวง สวยมาก <laughs> ผู้ประสบภัย
ผู้พายลงน้ำเลยพี่ นี่ครับคือต้นตรงนี้คือต้นไม้ล้มลุกครับพี่ทางขวา คือล้มต้นหนึ่งครับพี่แล้วเป็นกิ่งอะครับแล้วก็กลายเป็นต้นใหม่ครับนี่ครับ
อ๋อใช่ค่ะอันนี้เป็นต้นที่ล้มอันนู้นคือราก
ครับ ครับ
แล้วก็จากรากล้มมาแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นที่ต้นไม้อีกเออขึ้นมาเป็น
ครับ คือเป็นกิ่งครับเป็นกิ่งครับพี่ นี่คือกิ่งครับ
ขึ้นมาเป็นต้นไม้อีกอ่ะ
ตรงนี้คือต้นสมพู่น้ำครับ
ชมพู่น้ำ
ในที่พี่ห้อยๆนี่พี่อย่าไปจับพี่นะคือเป็นเถาวัลย์หวายครับเป็นหวายครับพี่
อ้าวเหรออ๋อ
เนี่ยที่มีหนามอยู่ครับ
อ๋อ เออเออเออมันจะมีหนาม
อย่าให้ถูกเสื้ออย่าให้ถูกตัวพี่จะเกี่ยว
มันจะเกี่ยว
ครับ
เอ้ยต้นเมื่อกี้อ่ะดีอ่ะล้มแล้วก็ยังมีต้นขึ้นมาได้อีกอ่ะ
คือครับ ที่นี่เป็นป่าพรุครับ
ปลาพรุ
ครับตรงนี้คือหวายเหมือนกันครับพี่นะจะเป็นต้น นี่ครับเป็นหนามทั้งหมดเลยครับในฝั่งนี้ครับ
อ๋อ
นี่ที่มันหายหายนี่คือไม่ต้องสงสัยพี่เรือกินไปหมดแล้วพี่
อ๋อเออเออ <laughs> เรือขูด
เรือขูดไปหมดแล้วพี่ ครับ
อ่า ทุกคนเอาจริงๆนะ เพลินมากน้องเขาบรรยายได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆครับพี่นะ
<laughs> เพลินมาก เอาเวลาเราพายเข้ามาลึกๆอ่ะมันไม่ร้อนเพราะว่ามันมีร่ม ไกลเหมือนกันนะคะเนี่ยระยะพายเรือ
ไปกลับ3 กิโลครับพี่ ครับไปกิโลครึ่งกลับกิโลครึ่งครับ
อ๋อไปกลับ3 กิโลนะคะ
ทำไมเรือมีรอยลำด้วยพี่เห็นมีรอยเปื้อนเต็มเลยครับ
อ๋อ <laughs> มีขี้โคลน
ไปเกิดการอะไรขึ้นมาครับพี่
<laughs>
พี่พายเรือมาถึงตอนนี้พี่หมุนกี่รอบแล้วครับ แล้วพี่จะวางแผนว่าจะกลับตอนกี่โมงครับ พี่ว่าคิดว่าจะถึงท่าเรือตอนกี่โมงครับตอนเย็นไหมครับพี่ พี่จะกลับถึงท่าเรือตอนเย็นไหมครับ ดาว
คนขับเรือเรานะคะมีการแซว
ถ้าไม่เป็นคือเป็นผู้ประสบภัยใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักครับพี่นักประเทศเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันครับแซวเล่นมาก
<laughs> เฮ้ยอันนี้หิน
ครับคือป้ายเหมือนกันครับนี่คือหลัก
เฮ้ย หินก้อนเนี้ย
ถ้าพี่ดูผมเหมือนธรรมชาติพี่นะแต่ละต้นกับต้นไม้ก็สวยหมดเลยครับพี่นะ
อ๋อสวยหมดเลยชอบ ดูเสียง
คือเป็นธรรมชาติเขาไม่ได้มาตกแต่งอะไรประดับอะไรครับเนี่ย
เสียงแบบเสียงของธรรมชาติ
เสียงจักจั่นครับ
จักจั่น
ถ้ามีเสียงพูดไทยน่าจะไม่ใช่ธรรมชาติเลยพี่นะ
<laughs> เสียงจักจั่น
ลำนั้นนะ นี่พี่มากันกี่คนครับ
มากันสองคนค่ะ
ใจเย็นครับพี่
<laughs> ไปค่ะ
จะเสียพี่
มาถึงแล้วนะคะพายไปกับ3 กิโล
นี่เลยลูก
กำลังเรือจะเทียบท่าเรือใหญ่กำลังจะเทียบท่า
ไม่มีกับนอนกับ
แล้ว ถึงแล้วเย่
โอเค จับเสาเลย
ค่ะ อุ๊บชึบ
จึงเล่าเลย
ขอบคุณค่ะ มาคนขับเรือเรา ไหนชื่อน้องอะไรนะ
ผมกวางนี้เลย
น้องเลนครับเลนมีว่าฝนครับพี่
ชื่ออะไรนะ
น้องเลนครับ
อ๋อน้องเลนค่ะเดี๋ยวนะคะเราไปกับไกด์
จะได้นำได้
มัคคุเทศก์น้อยน้องเลน
ครับ
อ๋ออันนี้บรรยากาศค่ะ ใสมาก
ขาวอ๋อ นี่คือบ่อที่สามครับพี่
มีกี่บ่อคะในนี้
มีทั้งหมด3บ่อครับก็อีกบ่อนึงเป็นน้ำสิริมงคลครับ
อ๋อ
คือบ่อแรกๆนะครับ
มี 3บ่อ
ครับมี3บ่อที่เล่นได้ครับแต่บ่อครับ
ที่เล่นได้อ๋อ
อีกบ่อนึงเป็นน้ำสิริมงคลครับ ยิ่งใกล้ตาน้ำน้ำก็เริ่มใสครับนี่บ่อที่สองครับพี่
บ่อที่สอง
บ่อที่หนึ่งที่ใสไปนั้นเลยครับพี่
บ่อที่หนึ่งใสสุด
ครับ
แต่คนเยอะสุด
บางคน บ่อที่หนึ่งมันจะตื้นนะครับไม่ค่อยความครับพี่ส่วนใหญ่เขาจะมาเล่นบ่อนี้ครับ
อ๋อ คนจะเล่นบ่อไหนเยอะที่สุดคะ
บ่อที่สองครับพี่
บ่อที่สอง
เพราะบ่อนี้มันตื้นแล้ว
เอ้ยแต่ว่า
ก็ เราที่เข้านี่ไปไหน
อ๋ออันนั้นคือ
เป็นจุดกำเนิดน้ำครับเป็นพื้นที่ห่วงห้ามครับเป็นน้ำสิริมงคลครับเขาไม่ให้เล่นน้ำตรงนี้ครับ
อ๋อ อันนี้คือจุดกำเนิด
ถ้าตรงนี้คือน้ำที่ใสเป็นมรกตครับ
ต้นน้ำ
จะเป็นน้ำที่เดี๋ยวมันไปเข้าหน่อยดิ
แล้วตาน้ำอยู่ไหน
ตาน้ำนี่ครับตาน้ำใหญ่ใต้ฐานพระเนี่ยครับพี่ ครับน้ำจะไหลมาจากใต้ฐานพระ
อ๋อ
ครับนี่ตาน้ำย่อยครับสาขาย่อยครับพี่
อ๋ออันนี้ตาน้ำ
เดี๋ยวต้องล้างตรงนี้
ถ้ามีล้างหน้าล้างตาได้ครับกินก็ได้ครับกินได้เป็น10%ครับ
เอาไหมพี่
ฮะ
เป็นน้ำในตาล้างหน้าล้างตา
เอานะ
อันนี้ให้พี่ทำอะไรอ่ะ
ล้างหน้า
ล้างหน้าล้างตาล้างมือก็ได้ครับพี่
จริงเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวพี่
ฝากขาย
นี่ครับ
อันตรงนี้
ครับ
นี่นะคะอันนี้คือตาน้ำ
ครับ
เย็น เฮ้ยเรามีทั้งไกด์มีทั้งตากล้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ หลายอย่างครับพี่
ใสมาก ทุกคนใสมาก ข้างล่างเป็นตะกอนเอ้ยไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่า เป็นปูน ใสมากเป็นทรายนะคะ เดี๋ยวหาทางลงก่อน เดี๋ยวหาทางลง ลงมาแล้วนะคะ โอ้ยใสมากทุกคนดูความใสของน้ำ เดี๋ยว ชุดว่ายน้ำของเรา เย็นมากสบาย คนอันนี้ของบ่อหนึ่งนะคะ บ่อหนึ่งก็คือใสมาก ก็คือจากตาน้ำลงมาก็จะเป็นบ่อหนึ่งเลย แล้วก็บ่อสอง มีทั้งหมด3บ่อ จริงๆก็คือถ้ารวมบ่อของตาน้ำด้วยอ่ะก็จะเป็น4บ่อ ซึ่งบ่อแรกอ่ะ3บ่อสำหรับใช้เล่น แล้วก็บ่อแรกอ่ะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชาวบ้านจะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ก็จะอยู่บนนู้นนะคะ อันนี้บ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งก็ บ่อหนึ่งอะใสมาก เดี๋ยวเราดำไปดูปลากัน
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ก็เล่นน้ำเสร็จก็จะมีร้านส้มตำ มีเมนูส้มตำนะคะ แล้วก็ร้านตำแซ่บ ค่ะ ไม่ต้องกลัวหิวเลยค่ะทุกคน มาม่า แล้วก็ร้านชานมไข่มุก ร้านผลไม้ ร้านสมูทตี้ปั่น ปังปิ้งวอฟเฟิล แล้วก็ร้านลูกชิ้นทอด ก็เล่นน้ำมาก็จะมีของกินนะคะ มีโค้ก มีมะม่วง ปั่น สั่งมะม่วงปั่นไป เดี๋ยวดูกัน มะม่วงปั่น แล้วก็สตรอเบอรี่ปั่น ก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะคะ สำหรับเล่นน้ำ มีห่วงยางแล้วก็มีร้านข้าวที่เรากินเมื่อเช้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟ เมื่อเช้านะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับละค่ะ ก็เผื่อใครที่จะมาเที่ยวบ้านต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ ต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้ใสมากทุกคนมีปลาเยอะด้วย แล้วเราก็นั่งเรือพายจ้างมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ